ไปประมาณเกือบๆ5นาทีนะครับ ตอนนี้กาแฟก็ไหลออกมาประมาณ 4 แก้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้ผมซื้อเครื่องทำกาแฟตัวใหม่มาครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อยแค่นั้นเองครับ เป็นกาแฟแบบ drip นะครับ หรือว่าเป็น drip coffee machine นั่นเอง เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ ก็ชื่อว่า Bear Home นะครับผม หรือว่า Bear เฉยๆก็ได้นะ เป็นเครื่องทำกาแฟแบบ drip coffee นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถชงกาแฟได้สูงสุดก็คือ 6 แก้วนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยใช้งานง่ายนะครับ คนทำกาแฟไม่เป็นก็ทำได้ เพราะว่าแค่เปิดสวิตช์ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีระดับน้ำที่เติมไปเห็นชัดเจนว่าจะเติมน้ำกี่แก้วนะ รวมถึงตรงนี้นะครับ กาแฟผลิตออกมาได้กี่แก้วก็มองเห็นชัดเจนด้วยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเหยือกที่สามารถถอดออกมาได้ ซึ่งคนที่ทำกาแฟแบบ drip coffee machine เนี่ยก็จะใช้เป็นกันอยู่แล้วล่ะ ตรงด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นตัวกรองกาแฟ เอาใส่ผงกาแฟตรงนี้ ใส่น้ำตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ครับเขาแอบมีนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นระบบอะไรของการทำกาแฟนะ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่าเข้มนะครับ dark นะครับ ตรงนี้ light นะครับ อาจจะแบบทำให้กาแฟเข้มอ่อนได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถโยกปรับได้ด้วย นี่ก็แปลกดี สามารถโยกไปโยกมา ตัวเครื่องน้ำหนักเบาเล็กๆนะครับเราอยากได้เข้มหรืออยากได้กลางๆเอากลางๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเข้มหรืออ่อนนะครับ เขาแถมช้อนให้ด้วยนี้เขาแถมช้อนตักกาแฟให้นะครับ ก็ตีซะว่าผมเดาๆนะว่า 1 ช้อนเนี่ยอาจจะเท่ากับ 1 แก้วนะครับ ถ้ากิน 6 แก้ว ก็น่าจะใช้ 6 ช้อนหรือเปล่านะครับ เราก็จะตวงกาแฟไปนะครับ อันนี้เป็น dripper นะครับของเขานะครับ ให้มาเรียบร้อย แล้วก็เราใส่กาแฟไปประมาณ 6 ช้อนนะครับ พึ่งช้อนของเขาเลยแล้วกันนะครับ 6 ช้อนได้กาแฟมาประมาณ 30 กรัม ก็ใส่ลงไปครับอ๋อใส่น้ำลืมไป ใส่น้ำนะครับ ก็เทลงไปเท่ากับปริมาณ 6 แก้วนะครับอ้าวเกือบละอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาพ่อ 6 แก้วแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชงกาแฟประมาณ 6 แก้วดู เราก็ปิดลงไปครับ เสร็จแล้วง่ายๆเลยยกสวิตช์เปิด น้ำเดือดเร็วมากนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเอาเครื่องมาทำความสะอาดอ่ะก่อนใช้งานครับ เราก็ต้องมานั่งเช็ดทำความสะอาด แล้วก็เปิดน้ำร้อนนะครับ เพื่อให้มัน drip ออกมาเปล่าๆทีหนึ่งก่อน ก็ทำไปเรียบร้อยนะครับ น้ำเดือดเร็วมาก ลืมบอกไปนะครับว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยครับเขาเป็นที่อุ่นกาแฟด้วยนะครับ มันจะร้อนนิดนึง แตะโดนปุ๊บร้อนเลย <laughs> คือบางทีถ้าเราไม่ได้เปิด drip เราสามารถที่ไว้อุ่นกาแฟได้ กาแฟไหลมาละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มันก็จะ drip ออกมาช้าๆนะครับผมเข้าใจแล้วล่ะว่าไอ light หรือ dark เมื่อกี้มันน่าจะเกี่ยวกับน้ำให้น้ำออกมาเร็วหรือช้านะครับ เพราะว่าบางคนอยากให้น้ำผ่านกาแฟช้าๆก็จะได้รสที่เข้ม ถ้าอยากให้น้ำผ่านเร็วๆก็จะได้รสกาแฟที่อ่อนลงมาหน่อย ถ้าน้ำผ่านไหลเร็ว กาแฟก็จืดหน่อย น้ำผ่านช้าหน่อย กาแฟก็เข้มหน่อย อันนี้เราเลือกกลางๆเอาไว้ เครื่องเป็นภาษาจีนนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวเครื่องภาษาทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดเลย ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบจีนด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ตัว เขาแถมอะแดปเตอร์แปลงปลั๊กเป็นปลั๊กบ้านเราปลั๊ก3ขามาให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับ สั่งไป 2 วันของถึงบ้านแล้วนะครับ กดไปเมื่อวันที่ 4-4 เนี่ย เมื่อวานนะครับ วันที่ 6 นะครับ ได้ของแล้ว 2 วันเองถึงบ้านไวมาก ระหว่างนี้เราก็นั่งรอกาแฟกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าเปิดน้ำไหลกลางๆนะครับ น้ำก็เลยออกมาแบบประมาณนี้ แต่ตอนรอบแรกที่ทำความสะอาดเนี่ยพอเปิดแบบไลท์เนี่ยน้ำไหลออกมาเร็วมาก ไปประมาณเกือบๆ5 นาทีนะครับ ตอนนี้กาแฟก็ไหลออกมาประมาณ 4 แก้ว อันนี้เราเตรียมแก้วไว้แล้วนะครับ แก้วกาแฟทำกาแฟร้อนแล้วก็มีกาแฟเย็นด้วย อันนี้ก็มีเค้กไว้พร้อมเลย น้ำเริ่มหมดแล้วครับ น้ำหมดแล้วสังเกตนี่เพิ่งเปิดมาได้เสียงป๊อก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 แสดงว่าน้ำหมดนะครับ แต่ว่าตัวกาแฟเนี่ยยังดริปไม่หมด จะรอก็ได้หรือว่าเราสามารถดึงแก้วออกเนี่ย น้ำมันก็จะไม่ไหลออกมาด้วยนะ
เหรอ
อ้าวจริง
จริงนะ
จริง เพราะมันมีวาล์วอยู่ข้างใน สมมุติว่าเราทำชงได้ประมาณแก้วหนึ่งเรารู้สึกพอละ เอามากินก่อน รีบกินก็เอามาทำได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเขาปล่อยเขากองไปก็เดี๋ยวเรามารินกาแฟไปก่อน กาแฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่กาแฟช็อตพอแล้วครับ ได้กาแฟร้อนๆครับ อันนี้ใส่นมก็อร่อยนะ กาแฟแบบนี้นะครับ บางคนไม่กินเข้ม อันนี้ก็ใส่ ทำเป็นกาแฟเย็นนะครับ เป็นอเมริกาโน่เย็น กินไม่หมดก็เอาไปใส่ไว้นะครับ
เขาก็จะดิต่อ
เนี่ยเขาก็จะดริปต่อ
เฮ้อ
ข้อดีคือสะดวกนะครับ กินแบบเร็วๆแก้วเดียวก่อนก็ได้ครับปล่อยให้มันดริปต่อนะครับ หรือว่าถ้าใครจะอุ่นกาแฟก็แค่เปิดตรงนี้ เขาก็จะอุ่นกาแฟให้ พอลองมานั่งชิมกาแฟนะครับ จริงๆก็รู้สึกว่ามันเข้มดีนะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเข้มไปก็อาจจะกดแบบเป็นไลท์นะครับ อันนี้คือกาแฟร้อน หรือถ้าบางคนรู้สึกว่ามันเข้มเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะใส่นมลงไปได้ครับ อันนี้ก็ใส่นมโอ๊ตลงไปนะครับ กินง่ายขึ้นเยอะสำหรับคนที่กินแบบรสชาติแบบไลท์มากๆนะครับ แนะนำเลยว่าผสมนมโอ๊ตนมถั่วเหลือง นมสดลงไปนะครับ รสดีขึ้นมากเลย แล้วเดี๋ยวมาลองชิมกาแฟเย็นดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟเย็นที่ ลองใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ รินใส่น้ำแข็งดู ผมว่านี้เข้มอร่อยดี ความรู้สึกเหมือนกับกินอเมริกาโน่เวลาเราไปตามร้านนะครับ แล้วสั่งอเมริกาโน่ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เอาแบบไม่ใช่กาแฟ specialty นะครับ กาแฟแบบธรรมดาอย่างเงี้ย โอเคเลย เนี่ยตัวเครื่องทำกาแฟเนี่ยมันจะมีการ ตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ น้ำหมดนะครับ ถ้าน้ำหมดปุ๊บ เขาจะ ไม่ทำงานตัวปั๊มน้ำแล้วนะครับ เขาก็จะหยุดเลยครับ แล้วก็จะอุ่นกาแฟอย่างเดียว เราก็จะมีกาแฟที่ร้อนๆเนี่ยกินตลอด คือดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทิ้งไว้แล้วลืม จนน้ำมันหมดเกลี้ยงนะครับ ตัวนี้เขาก็หยุดการทำงานอัตโนมัติ ถ้าจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้กินเนี่ย มันก็จะเปลืองไฟเท่านั้นเองครับ